สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวเมืองไฮเดนเบิร์ก ประเทศเยอรมนี อันนี้เป็นทางเข้านะครับ ช่วงนี้ที่ผมไปมันจะเป็นช่วงเดือนกรกฎาสิงหา มันจะเป็นช่วงเกือบจะหน้าร้อนแล้วครับ ดูต้นไม้มันก็จะสีออกเขียวๆ ช่วงนั้นนี่ยังไม่มีโควิดนะครับ พอดีวันนั้นนายจ้างพาไปเที่ยว มีพิพิธภัณฑ์ผลิตยาพารานะครับ ที่เนี่ย เขาจะเอาเขาของกวางนะครับ มาบดเนี่ยครับ ในห้องที่กำลังจะเข้าไป พาราเซตามอลนะครับ <coughs> เขาจะเอาเขากวางมาบด แล้วก็มาทำเป็นยา อันนี้ขึ้นมาชั้น point จุด point view นะฮะ มองไปก็จะมีแม่น้ำไลน์ไหลผ่ากลางนะฮะ วิวสวยครับ หลังคาก็จะสีส้มสวย ติดกับแม่น้ำ อันนี้ยังมองไม่ชัดนะครับ อันนี้เป็น <coughs> โรงบ่มไวน์นะครับ ทางเยอรมันเนี่ย ถ้าเป็นเมืองไหนที่มันติดกับแม่น้ำไรน์เนี่ยเขาจะปลูกองุ่นเยอะ ทางนี้เขาจะเน้นเป็นไวน์ขาวนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเนี่ยครับ ถังหมักไวน์ โดยมากแล้วเขาจะเป็นไวน์ขาวครับ ทางเขตทางนี้เขาเรียกเขตติดแม่น้ำไรน์นี่จะปลูกองุ่นกันเยอะ นี่นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะนะครับ อันนี้เป็นชั้นลอย อันนี้เป็น วิว เนี่ยครับ พอดีผมใช้กล้อง GoPro มันก็เลย ภาพมันก็จะนูนๆหน่อย คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพา ทุกคนไปเมืองไหน โปรดติดตามนะครับ อันนี้เป็น เที่ยวทริป ที่พอจะมีภาพมีวิดีโอ เอามาให้ทุกคนได้ดู ขอบคุณมากครับ